Vlog One Day จะพาไป Eat Eat กันงานเกษตรแฟร์กำแพงแสนเลยคลิปนี้ของกินแน่นๆ
ที่ บอก
คือต้องดูให้จบก่อนออกจากบ้านเลยก็ต้องขอเตรียมตัวไปสู้รบกับแดดประเทศไทยเราก็จะใช้ครีมกันแดดอันนี้เลยของสมูทตัวนี้มี
โอเค ก่อนนะ ตัวนี้
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกชอบใช้เพราะว่ามันแต่งหน้าต่อแล้วไม่เป็นคราบหน้าเอยใดเสร็จก็เริ่มปฏิบัติการตามล่าของกินกันต่อเช็ค
คือที่ชอบ แต่งเลยอะ ก็แวะ
outfit กันสักหน่อยลุควันนี้ก็มองเต็มเลยไม่ใช่อะไรนึกว่าแม่ชีหนีวัดมาเริ่มประเดิมกันเลยด้วยร้านแรกคือร้านนี้ดังร้านฮิตใน
คน ก็เริ่ม ร้าน
TikTok ตอนนี้ต้องถามว่าซื้อเพราะอะไร
ไม่เลย
ก็น่าจะรู้กันอยู่เนอะเราสั่งเป็นมัทฉะเผือกโมจิได้พวงกุญแจน้องดำอันนี้มาด้วยแน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะลืมแล้วไปคือเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวคือน่ากินมากคือเรามันสายเส้นอยู่แล้วด้วยไงแล้วดูเขาให้เยอะมากเห็นอย่างเงี้ยราคาห่อละแค่ยี่สิบห้าบาทอร่อยมากทุกคนใครไปคืออยากให้ลองก็ตามนี้เลยตาแบงค์ก๋วยเตี๋ยวแห้งห่อกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องตบด้วยของก็ตามด้วยของคาวต่อนี้ก็คืออยากขอโทษทุกคนมากคือถ่ายมาได้แค่นี้เพราะว่าคนเยอะเป็นขนมที่มีครีมอยู่ข้างในมูดนุ่มๆหวานกำลังดีร้านก็ตามนี้เลยนะลองเดินเดินดูเดินสักพักก็คือเริ่มยมแล้วนะแต่ว่าหน้ายังเปก็คือกันแดดดีเวอร์เยิ้มเลยอะขณะที่ถ่ายคลิปก็คือตายังซอกแซกหาของกินไปเรื่อยจริงๆป้าตอนนี้คนน่ะยมแล้วแต่หน้ายังโอเคคืออากาศมันร้อนมากเราพลาดของกินที่เราซื้อแต่ไม่ได้ถ่ายไปหลายร้านเลยของกินมันน่ากินมากแล้วก็เยอะด้วยนี้เลยก็คือจะเป็นร้านเห็ดย่างเขาจะอยู่แอบๆอยู่ด้านหลังอร่อยมากอย่างแนะนำคือเดินหาให้เจอนะสั่งแบบราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาคือเด็ดเวอร์เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานกันแล้วก็คือต้องแวะเติมพลังกันก่อนคือกลับไปกินที่บ้านไม่ไหวจริงๆก็นั่งแวะกินกันตรงนี้เลยนะทุกคนโอเคเสร็จแม่แฟนเราก็แวะซื้อต้นไม้เอ่ยคือจะให้ดูแดดประเทศไทยตอนนี้คือมันร้อนมากแต่คือวันนี้ก็ต้องขออวยยศให้กันแดดสมุทโตก่อนเลยหน้าไม่มันไม่เยิ้มไม่เหนียวเหนอะหนะเลยอะอันนี้คือรีวิวให้แบบที่เขาไม่ได้จ้างเลยนะเนื้อเขาจะเป็นเนื้อมูดมูดนุ่มๆเลยนะก็เกาะผิวได้ดีที่สำคัญคือแต่งหน้าต่อแล้วไม่เป็นคราบไม่หนักหน้าคืออากาศประเทศไทยอะใช้ได้แน่นอนแกฉันลองมาให้แล้วคือให้ดูใกล้ๆเลยแล้วว่าตอนเหงื่อออกแล้วแต่ผิวคือสวยมากขอจบ
อันนี้ ก็จะ ไม่ ต่อ แล้ว คือเห็น แล้ว ชื่อร้าน โต แล้ว ร้าน เขาเป็น เนื้อ ชื่อ เอา ไม่ ใน คือเอา ปะ คือ เพราะว่า อย่างร้าน ร้าน อร่อย เรา มา ก็นะ โอเค ได้ นะ คือ คือ แล้ว ที่ ไม่เหนียว อันนี้ ก็ ก็
vlog วันนี้ด้วยการกินเลยแล้วกัน
ไปแล้ว บ๊ายบาย